สันธนะไขปริศนาการเสียชีวิตผู้กำกับโจ้แรงจูงใจจากบุคคลภายนอก สิบสี่ มีนาคม หกสิบแปด นายสันธนะประยูรรัตน์เดินทางเข้าเยี่ยมนายสุนทรวิลาวัลย์หรือโกทรซึ่งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครพร้อมเปิดใจพูดถึงคดีของอดีตผู้กำกับโจ้ที่เสียชีวิตในเรือนจำกลางคลองเปรมมองว่าการเสียชีวิตมีแรงจูงใจจากบุคคลภายนอกจนส่งผลให้อดีตผู้กำกับโจ้ตัดสินใจทำร้ายตัวเองเนื่องจากบรรยากาศภายในเรือนจำในอดีตอาจจะมีลักษณะล่อแหลมไม่มีความปลอดภัยกับผู้ต้องขัง นายสันธนะเปิดเผยว่าในวันนี้ตัวเองเดินทางมาพร้อมกับทนายความของนายสุนทรเพื่อขอเข้าเยี่ยมหลังจากที่ถูกนายสุนทรถูกย้ายการคุมขังมาจากเรือนจำจังหวัดนครนายกมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพพรหมหานครในช่วงบ่ายของวันนี้ ในฐานะที่ตัวเองสนิทสนมกับนายสุนทรโดยการเยี่ยมครั้งนี้ตัวเองจะขอเข้าเยี่ยมกอล์ฟและตูน ซึ่งเป็นคนก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงสจ.โต้งก่อนจากนั้นจะเข้าเยี่ยมนายสุนทรเป็นลำดับถัดไป ซึ่งคดีนี้ส่วนตัวกังวลว่านายสุนทรจะไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงต้องเดินทางมาเพื่อช่วยเป็นกระบอกเสียงในการต่อสู้คดีเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนายสุนทร ในอดีตอาจจะมีลักษณะล่อแหลมไม่มีความปลอดภัยกับผู้ต้องขังแต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่ามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยรวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยภายในมีการพัฒนาให้เป็นมาตรฐานสากล ส่วนตัวจึงมองว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีบุคคลอื่น ทำให้อดีตผู้กำกับโจ้เสียชีวิตภายในเรือนจำนายสันธนะยังระบุถึงคดีการเสียชีวิตขององค์พันตำรวจเอกทิติสัน อุทนผล หรือผู้กำกับโจ้โดยมองว่าการเสียชีวิตมีแรงจูงใจจากบุคคลภายนอกจนส่งผลให้อดีตผู้กำกับโจ้ตัดสินใจทำร้ายตัวเองเนื่องจากบรรยากาศภายในเรือนจำส่วนที่มองว่าสาเหตุมาจากบุคคลภายนอกซึ่งสร้างแรงกดดันให้ผู้กำกับโจ้เบื้องต้นเชื่อว่าความเครียดปมมาจากประเด็นเรื่องทรัพย์สินที่อดีตผู้กำกับโจ้มีทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก จึงอาจทำให้มีบุคคลอื่นพยายามเข้ามาหลอกเพื่อหวังทรัพย์สินซึ่งจะเป็นใครนั้นตัวเองมองว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับการซื้อขายนำเข้ารถยนต์หรูแต่ไม่ขอระบุรายละเอียด ต้องบอกเลยว่าการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้สร้างความสนใจและสงสัยอย่างมากโดยเฉพาะทางครอบครัวอดีตผู้กำกับโจ้ซึ่งเรื่องราวนี้ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามดูต่อไปครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ